เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องเศร้าครับที่บุรีรัมย์นะครับลูกสาวครับซื้อขนมปังไส้สังขยาเนี่ยมาฝากพ่อวัย 71 ปีนะครับหวังว่าจะให้กินยามที่หิวนะครับแต่กลายเป็นมื้อสุดท้ายครับคุณตาเนี่ยไม่มีฟันเคี้ยวครับแม่ก็เกิดอาการสำลักจนกระทั่งติดคอญาติเนี่ยสุดจะบอกว่าช่วยเหลือสุดความสามารถเพื่อแต่ว่ายื้อไม่ไหวนะครับผู้ใหญ่บ้านก็มีการฝากเตือนนะครับว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยมีคนแก่เนี่ยให้ระวังนะครับอาหารที่มันเหนียวแล้วก็หนืดนะครับอาจจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ง่ายครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาบรรยากาศงานศพนะครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับญาติพี่น้องเนี่ยต่างเสียใจจากการจากไปของนายสำลีอายุเนี่ย71 ปีทางด้านนะครับนางสงวนนะครับอายุ 73 ปีพี่สาวของผู้ตายเนี่ยได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์ว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยตนเองกำลังทำกับข้าวนะครับก็ได้ยินเสียงลูกสาวของคนตายเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือจึงได้รีบวิ่งออกไปดูก็พบว่านายสำลีครับนอนแน่นิ่งนะครับโดยมีลูกสาวเนี่ยพยายามประคองร่างนะครับและพยายามนะครับที่จะเรียกชื่อน้องชายเนี่ยแต่ก็ไร้การตอบสนองครับข้างตัวนะครับของผู้ตายเนี่ยยังพบขนมปังก้อนนะครับไส้สังขยาเนี่ยตกอยู่นะครับแล้วก็มีร่องรอยเนี่ยแหมเขาเรียกว่าบิกินเข้าไปเนี่ยเพียงคำเล็กๆนะครับทำให้ขนมปังเนี่ยที่ลูกสาวซื้อมาจากตลาดเนี่ยมาฝากพ่อไว้แก้หิวนั่นเองนะครับโดยไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับญาติและก็ทางด้านกู้ภัยของเทศบาลตำบลบ้านบัวเล่นแล่นนะครับได้นำตัวเนี่ยของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับส่งที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แต่สุดท้ายครับนายสำลีเนี่ยทนไม่ไหวนะครับได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาเบื้องต้นครับคาดว่าสาเหตุที่เกิดการตายเนี่ยเพราะว่าคนตายเนี่ยนะครับไม่มีฟันนะครับทำให้การเคี้ยวเนี่ยมันลำบากและขนมปังเนี่ยมีลักษณะที่เขาเรียกว่าเหนียวแล้วก็ฝืดด้วยนะครับอาจจะแหม่ต้องบอกว่าบางครั้งบางคราวนะครับเรากินเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับเวลาทานขนมปังเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอกัดเข้าไปคำหนึ่งเนี่ยมันก็รู้สึกฝืดคอเหมือนกันนะครับก็อาจจะเกิดไปอุดทางเดินหายใจนะครับแล้วก็หลอดลมนะครับทางด้านนายดำรงนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับว่าก็ฝากเตือนนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ถ้าบ้านไหนเนี่ยมีผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มีฟันแข็งแรงหรือว่าไม่มีฟันแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการกินอาหารนะครับเป็นพิเศษหน่อยอย่า ต้องบอกว่าแหมบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับตามชนบทเนี่ยก็เลือกไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายนะครับเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายสำลีนะครับกับเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกันครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
11 ช่วง1 ทุ่มเนื่องด้วยรับประทานขนม เป็นขนมปังซึ่งท่านไม่มีฟันเคี้ยว นะครับ ก็ฝากเตือนนะครับ สำหรับบุตรหลานที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ที่ สูงอายุนะครับเวลาทานอาหารที่เป็นอาหารที่ลักษณะ หนืดอย่างนี้นะครับ พยายามหลีกเลี่ยง นะครับหรือแม้กระทั่งต้องมีน้ำประกบไว้ข้างๆตลอดเพราะเกิดอันตรายนะครับเพราะท่าน ขบนะไม่ได้เคี้ยวนะครับขบเหงือกขบแล้วก็
ก็น่าจะกลืนเข้าไปเลยใช่ไหม
ทำให้เกิด ใช่และกลืนเข้าไปแล้วก็เกิดการติดคอนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นก็บุตรหลานก็ได้อยู่ใกล้ชิด นะครับซึ่งมาเห็นทีหลังครับก็เป็นสายเกินไปที่จะทางพยาบาลก็จะช่วยเหลือชีวิตไว้ได้ก็ฝากเตือนให้กับ ลูกหลานนะครับแล้วก็ ท่านใดที่มีผู้สูงอายุในบ้านนะครับโปรดระวังนะครับ
ถือว่าเป็น เคสนี้เป็นอุทาหรณ์เนาะ
ครับอุทาหรณ์เป็นครั้งแรกของในหมู่บ้านนะครับที่มีเหตุการณ์อย่างนี้